สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ อ่า การแก้ไขปัญหานะครับ รั้วผนังเอียงนะครับนี่นะครับ ตอนนี้เอียงไปประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับทุกคนนี่นะครับอันนี้เราก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ทำคาน stay ใหม่นะครับ โดยการดึงคาน stay นะครับ จากตำแหน่งนะครับ ก็อยู่ประมาณ อ่าเมตรสี่สิบถึงเมตรห้าสิบนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นคาน stay ที่ อ่าเราทำยึดนะครับรั้งกับตัว อ่าชุด ตัวผนังกำแพงไว้นะครับ ซึ่งนะครับตัวขนาด อ่าคานนะครับคาน stay เราตัวนี้นะครับ เราจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ยี่สิบ เซนโดยประมาณนะครับ นี่นะครับประมาณ ยี่สิบ เซนนี่นะครับ อ่าประมาณ ยี่สิบ เซนส่วนตัวอ่า footing นะครับตัว หัวเสาเข็มตัวนี้นะครับ เราจะ อ่าใช้อยู่ที่นะครับ ห้าสิบ เซนนะครับ อ่านี่ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนประมาณนี้นะครับนี่เพราะว่าตัว เหล็กตะกร้อเราจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับเพราะฉะนั้นต้อง cover เหล็กนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับ อันนี้ก็ยาวไปนู่นเลยนะครับนู่นเลยนะครับ ความยาวกำแพงประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับนี่ ตัวนี้ก็กำลังเก็บรายละเอียดอยู่ นี่นะครับ อ่า ถ้า ท่านใดสนใจนะครับวิธีการแก้ไขกำแพงเอ็นกำแพงเอียงนะครับ แบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ที่ผมลงไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ต้องทุบทำใหม่นะครับ เราสามารถดึงจากกำแพงเอียงๆหรือเอ็นให้กลับมาตรงได้เหมือนเดิมนะครับ นะโอเคนะครับท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ครับตรงนี้
เฮ้ย อยู่นี่เออนี่ นี่ไงลงแล้ว